ตุ้มเจ็ดหลัง สองโลสองโลกลัวอยู่ดอก ก็สวัสดีตอนเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมายามตุ่มปลาขาวไทยคือเก่า นี่ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง แต่ว่าลักมองอยู่หันหลัง <laughs> เขาใส่รัดหนาไปเบิดเลย มันสิถือบ่นี่ มาไปยามหลังแรกกัน มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน นี่หลังหนึ่ง อยู่ข้างในมันหลังหนึ่ง มันที่จังใดนี่ขากล่องบ่มี ลงไปถ่ายเลยละเนาะ ขากล่องแตก ที่ถ่ายให้เบิ่งหลังเดียวเท่านั้นเด้อบัดนี้ยามมายามเพราะว่าอยู่นี่มันตื่น ตัวผลมันเพียงข้อนี่มันต้อง ลงไปลุยไป อย่างโทรศัพท์จำน้ำจมน้ำ ใส่ละ ใส่ละหลังอ๋อหลังนี้ขึ้นลมว่ะ โอ้แล้ว มันที่หูถือว่าถ้ามันลมนี่ โอ้ย มีดินอยู่พี่น้องมีดินอยู่ โอ้ยสองตัวตุ่มล่มหลังนี่ ผู้ใดไปเตะมัน พวกใส่หม่องบ่ ตุ่มมันล่มหลังนี่ โอ้เสียดายดิ แต่ปลาสามตัว หอยหลายกอมันโอ้ หลายตัวตัวพิเศษ โอ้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  อยู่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  ปลาสามตัวพี่น้องตุ่มล่ม พวกไซมองเตะจังไดดอก นี่ ปลาสามตัวหลังนี่ มันรุ่นหลัง ที่สองบาทนี่แต่ว่าก็สิบ่ได้ลงไปถ่ายให้เบิ่งเด้อเอาขึ้นมาจังสินะถ่าย หลังที่สองพี่น้อง โอ้ยขากล่องแตก ตั้งบ่ได้ นี่ก็บักหอยอีก หอยเขานี่ พอได้อยู่ นับเบิ่งให้ได้โต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งนี้ได้แปดตัว นี่สองหลัง ลุ้นเบื้องหลังที่สามกับที่สี่พี่น้อง ที่สามอยู่นี่ที่สี่อยู่หัน มันเป็นทาบ่ ที่มีแต่มองเต็มอยู่เลย นะ ลงไปท้ายเลย ว่าขากล้องบ่มีขากล้องแตก ลงได้อยู่หม้องนั้น แต่ว่าก็เลิกแห้งได้ล่ะ เพียงคอพี่ บรรยากาศชิวๆ มันเป็นยังไงอุ้ย อุ้ยคือเลิกเลย หลังเห็นเป็นยังไงนี่ เอาขึ้นมาแนวใดนี่ โอ้ย มีแต่มองก็เต็มอยู่ คือสีมิดมิดปานนึง คือบ่จึงจึงจังจังแน่เนี่ย โอ้ยถึกอยู่พี่น้องถึกอยู่ ถึกอยู่ถึกอยู่ ถึกอยู่หลังนี่ หลังที่สามถึกอยู่ โอ้โอ้โอ้ มีแต่มองเขาเต็ม สิบกว่าอยู่ดอกตัวนี้ ว่าจะมันถ่ายยากลำบากเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง โอ้ ปากกาไง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอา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  แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เอา สิบสอง เอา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  สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้สิบแปดตัว นี่สามหลัง เอเล่ อ่าทั้ง ไงนี่ก็ถือคือสามสี่ตัวบักหอย อัดหนาเต็มเลย สามตัว หลังนี้ได้สามตัว ครับมาถึงหลังสุดท้ายแล้ว มาลุ้นกันเบิ้ง หลังสุดท้ายหลังปิดจ็อบล่ะมื้อนี้ ว่ามันถึงมีหยังเกิดขึ้นอยู่บ่ โอ้ ลำบากแฮง ถ่ายวิดีโอมื้อนี้ โอ้ยลงไปเลยล่ะ <coughs> โอ้น้ำเลิกเลยพี่น้องมันนี่ล่ม เมื่อคืนฝนลิ่นเมื่อคืนนี่ฝนลิ่น หลังในเมื่อวานนี่ ง่ามันขัด ถือป่าจักตัวว่านตัวหนึ่งหรือสองตัวง่าขัด มาเบิ่งมื้อนี้เป็นจังได มันที่จวดให้บ่นี่ สวดให้บ่สวดให้บ่มื้อนี้ แก้มือเมื่อวานเด้อ มันเป็นทาบ่ล่ะนี่ คือเงียบแท้ ปกติมันจุกจกจักตักได้เลยอันนี้มันคือ มิดจีดีจังสิ มันจะได้ลุ้นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อุ๊บ เงียบแท้เงียบแท้ มันคือดอกจะขีดินไงกลุ่มเอาง่าคัดอีกไงมันเป็นยังไงวะตรงนี้วะ ถืออยู่พี่น้อง สี่หาตัวง่าคัดอีกคือเก่า ต้องแก้ไขเสียแล้วได้นี่ แต่ง่าบ่ขัดมันสิเข้าอยู่นี่ ง่าขัดนี่คือว่าตัว พวกเขาก้อนมันดิ้นบัดนี้ง่ามันตีออกมาขัดกัน พวกตัวนอกก็เบิดโอกาสที่เข้าเลยบัดนี้ เข้าไปบ่ได้เพราะว่าง่าขัดแล้ว พวกตัวในล็อกไว้เลย โอ้ย สองมือแล้วเด้นี่บัดนี้ แก้ไขเสร็จแล้วเด้นี่ อืม ขัดอีกเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ มื้อนั้นก็เป็นจังซี่มื้อนี้ก็เป็นอีกแล้ว นี่ ขัดกันละงางนี่ เห็นบ่ ปกติง่ามัน นี่มันขัดจังซี่ข้างนอกข้างนอกมีโอกาสเข้าเลยนี่ นี่มันต้องเป็นจังซี่ อืม ว่า ก็สั่นก็สิถือหลายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้สิแค่โตเลยนี่ สี่ห้าตัว อืมหาหาหลังผ่านมา แต่นี่เพิ่มมั้ย ว้าย แต่ง่าขัดกับง่าขัดด้วย ปากกาตัวใหญ่ขนาดเลยไปแต่ปิ้งขนาดนี้ หลังนี้ได้หาตัว ต้องมาหอยสามหลังสามตัวสามกอด นี่พี่น้อง ตุ่มเจ็ดหลัง สองโลสองโลกลัวอยู่ดอก เดี๋ยวจะไปสรุปผลอยู่บ้านให้เบิ่งอีก สรุปมื้อนี้ครับมื้อนี้ สองโลสี่ มื้อนี้ได้สองโลสี่